ทีมชาติไทยจอดแค่รอบแบ่งกลุ่มสำหรับคัดเลือกฟุตบอลโลก เมื่อทีมชาติเกาหลีสามารถเอาชนะทีมชาติจีนได้แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากลีคังอินทำให้ไทยเจอโจทย์ยากโดยต้องชนะสิงคโปร์ห่างกันสามลูก ทีมชาติไทยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเปลี่ยนแค่สองตำแหน่งอิเลียสดอเลาะและชนาธิปลงมาจากเกมที่เจอจีนแบบเกมในครึ่งแรกก็เป็นไทยที่กดสิงคโปร์ซะส่วนมากและด้วยเกมที่กดดันและมีความหมายมากๆมันจึงมีความผิดพลาดบ่อยครั้ง เร่งเกมจนลนลานจ่ายง่ายๆเสียและมีจังหวะสำคัญเน้นๆในการทำประตูแต่ก็ทำไม่ได้ยิงไปตรงตัวติดเซฟก่อนที่ไทยจะได้ประตูจากลูกนิ่งของธีราทรส่งให้ชนาธิปและชนาธิปปั่นให้สุพนัทเหมือนตายิงเข้าไปง่ายๆ พอจะเข้าก็เข้าง่ายๆเลยหลังจากนั้นมีโอกาสเน้นๆหลายครั้งแต่ก็ยิงไม่เข้าครึ่งแรกไทยนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังก็เป็นทีมชาติไทยที่กดดันและต้องการประตูเพิ่มเป็นลูกที่สองแต่ก็ยังทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกที่เน้นๆของสารัชอยู่เย็นที่ยิงไปติดเซฟและชนเสาและแล้วสิงคโปร์ก็มาตีเสมอจากอิสซานฟันดี้ ลูกยิงไกลอย่างสุดสวย เปลี่ยนสกอร์เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนที่ปรเมศจะลงมาเป็น super sub ยิงประตูขึ้นนำให้ทีมชาติไทยนำ สองหนึ่ง ปั่นแบบโค้งๆอย่างสวยงาม กองเชียร์เริ่มมีความหวังทุกคนต่างหวังว่าจะมีประตูที่สามเกิดขึ้นมาทีมชาติไทยบุกกดดันสิงคโปร์เรื่อยๆโมเมนตัมกำลังเข้าทางไทยในที่สุดทีมชาติไทยก็ได้ประตูขึ้นนำเป็น สามหนึ่ง จากเจริญศักดิ์โหม่งเข้าไปในนาทีที่ แปดสิบห้า เกมนี้กรรมการทดไปเจ็ดนาทีและทีมชาติไทยบุกต่อเนื่องมีโอกาสหลายครั้งหลายคราจ่อๆเน้นๆแต่ก็ยิงออกและยิงเบาตรงตัวในประตูซะส่วนมาก จนทำให้จบเกมทีมชาติไทยสามารถเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ สามหนึ่ง ถึงแม้เกมในวันนี้เราจะชนะแต่ก็ไม่เพียงพอสำหรับการเข้ารอบต่อไป น้ำตาลูกผู้ชายคนหนึ่งก็ไหลออกมานี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเจ้าตัวในการรับใช้ทีมชาติด้วยความทุ่มเทมุมานะเพื่อที่จะพาทีมชาติเข้าไปสู่รอบถัดไปแม้วันนี้จะผิดหวังแต่แฟนๆในสนามต่างก็ให้กำลังใจนักเตะทุกคน เรามาดูสถิติของทีมชาติไทยในวันนี้กันนะครับสร้างโอกาสการทำประตูได้ สามสิบห้า ครั้งยิงเข้ากรอบ สิบสาม ครั้งส่วนใหญ่ก็คือเน้นๆครองบอลได้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และผ่านบอล สี่ร้อยสามสิบเก้า ครั้งเหนือกว่าคู่แข่ง สอง เท่า ครั้งนี้อาจจะผิดหวังแต่สี่ปีถัดมาเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วเจอกัน